สิบสี่ โตเดียวพ่อก็ใส่แต่บนอย่างเดียว
ครับ
อืม หนึ่งสี่นั่นใส่บนบ่
หนึ่งสี่นั่นใส่บนอย่างเดียวพอ
อืม
อืมตัวเสียดายเนาะครับเนาะ
เออ
พ่อคือบ่กลับเนาะ
ผู้ อันผู้ขายน่ะเขาก็ว่าบ่เอาคูณบนล่างบ่พอว่ามันถ้าออกออกบน
ครับ ครับพอมั่นใจ
มั่นใจ
มั่นใจน่ะนะ
<laughs> ผิดพลาดไปนะครับ
บาทนี้พอเป็นเลขเจ้าของสามารถหยับมาใส่บน
เสียดายเนาะพ่อเนาะ
ก็เออก็ได้อยู่หักบ่หลายปานไหนนะ
ค่ะ
ก็สมควรอยู่ก็ถือว่าโชคดี
ก็ถือว่าโชคดีนะพอเนาะ ครับโชคดีเซปีใหม่อยู่
บาทนี้งวดนี้
ครับ
<coughs> บาทนี้งวดนี้มันเป็นหกแปด
หก
ค่ะ
แปดครับ
หกแปดกับหกห้า
อืมหกแปดกับหกห้า
กับหกห้า วิ่งหก
ค่ะ
งวดนี้
วิ่งหกงวดนี่
ครับวิ่งหก
อืม
งวดนี้วิ่งหก
หกแปดกับหกห้า
หกแปดกับหก
วิ่งหก ค่ะ
บาทนี้พ่อพ่อพ่อปล่อยอันนั้นก้อนหมูอยู่แล้วพ่อปล่อยก้อนหมู
ค่ะ
บาทนี้ซุ่มเขาเจ้าไป ซื้อหนังสือมาเล่นนั่น ก็ว่า ตรงเลข
ที่เขาซื้อมาเบิงมาเก่งนะบ่พ่อ
ปัญหาที่เขาซื้อมาเจงอ่ะมันแต่ละสำนักนี่มันกงของพอ
แต่ละสำนักนั่น โอ้
บาทนี้พ่อปล่อยก้อนแล้วนะ
ค่ะ
พอนั่น พอเลขออกก็เอชชีก็โทรมาหลุดเนาะ
ค่ะ
ก็ปล่อยให้เลย
ว่าสิมาแล้วเมื่อวานนี่ตกเถียงเลยโอ้ยบ้าบ่ได้
จังว่าเร่งนี่พอเร่งนี่ว่าเจตังนี่ถ้าแม่นบ่
ติดธุระหรือว่าเป็นหยังกัน
อยู่ เออถ้าบ่ติดธุระ
<laughs> ต้องมา
อย่างใดอย่างหนึ่งก็อันนั้นอยู่
ค่ะ
อืม ต้องอันนั้นบาดนี่พ่อกับลูก จมอยู่
ค่ะ
ว่าคือนั่นมาทายแท้จังว่า
เอฟ ซี ก็รอเนาะพ่อเนาะ
เออเอฟซีก็รอ
พี่น้องขอโทษหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาซะ
เขาก็ติดตาม เขาก็ติดตามพ่อเรื่อยๆ
แฟนคลับพ่อถนอมกะหลายอยู่นะคะท่านผู้ชม เนาะ
หลายคือเก่าโทรมากบ่อนคือเก่าเมื่อนี้แห่งชาติโทรศัพท์ไว้บ้านพ่อไปธุระพุ่น
ค่ะ
ก็สิโทรมาคักตืบอยู่หรอกมัน
ค่ะ
เขาเจ้าโทรมาก หกแปด
ค่ะ อืม
หกแปดก็หก หกห้า
หกแปดกับหกห้านะครับเนาะ วิ่งยังพอ
วิ่งหกงวดนี้
วิ่งหก
วิ่งหก
วิ่งหกงวด
หกแปดและหกห้าวิ่งหก
วิ่งหก
ค่ะ
โอ้แสดงว่ามั่นใจเนาะครับเนาะหกนี่เนาะ
มันใจมันเหตุมันออกมาจังสั้น
ครับ
บานนี้พ่อก็สิบ่ปีนนะนะเหตุออกมาได้ตัวไหนพ่อสิปล่อยตัวนั้น
ครับ
เลขของคุณพ่อกับโบแมนเบาๆได้พี่น้องคุณพ่อบ่ได้ใหายหลายโตได้ค่ะ
ให้ท้อง
ค่ะ
โตไปกลับเท่านั้น มื้อเช้านี่วันนั้นท่านก็มาเป็นหาหกคนผู้นี้มาถาม
ค่ะ
โอ้แก้ให้ไหมเด้อพ่อหนอมแก้ให้ไหมในเจ้านี่แม่น หลายเติบเพราะว่า
คันคนสลาดก็ได้เนาะงวดวังหันเนาะ
ได้เออเออจังว่าเข้ามา
หกสามเนาะ
เขามาหา
เด็กวิ่งของพ่อก็แม่นอยู่เนาะครับเนาะ
เด็กวิ่งนี่ก็เขา
ครับเขาทุกงวดอยู่ผมว่า
มันไปเล่นอยู่น้ำกันมื้อนี้มันเห็น
ค่ะ
ครับ
กันจุ่มอยู่พุ่นก็ถามคือกัน
ค่ะ
ผู้หน้าอยู่ใกล้มาเลยมื้อนี้มาถามเลย
อืม
งวดนี้ปล่อยหรอบ่ปล่อยแล้วก็เลยบอกเลยนะนะ บัดนั้นท่านว่ามันเล่นน้ำคักอยู่ได้เด่นน้ำพอ
ค่ะ อืม
หลายคนเลย
บัดนาท่านกับหน้าไกลกันเนาะพ่อเนาะเขาเจ้าก็แวะมาหาเลยเนาะ
หน้าไกลกันเชิงพ่อก็เข้าไปพุ่นแน่เขาเจ้าก็ลึงแน่นะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวใดอาจารย์เดียวนี่ก็ไป
<laughs>
เขาเจ้าก็ถาม ตัวใดเยอะงวดนี่ก็บอกเขาเจ้าเลย
เอฟ ซี เอฟ ซี ไก่ เอฟ ซี ไก่นี่บ่ขาดสายเลยเนาะ
เอฟซีไก่ บ่ขาด
มีคนโทรมาหาอยู่บ่พ่อ
เออ มีมาโทรมาตลอด
ค่ะ
โทรมาตลอด
อืม
กลางคืนก็โทรมา
อืม เขาว่างกลางคืนเขาก็โทรกลางคืนสิบ่
เออเขาซุ่มเขาเจ้าเฮ็ดงานเลิกจังสี่เขาเจ้าก็โทรมานะ
อยู่ในเมืองเขาเจ้าก็เลิกกะเนาะพ่อเนาะเดึกเนาะค่ะเนาะ
เลิกกะ เขาเจ้าก็โทรมา
ก็เดึกก็บ่ายสิเนาะ
เขาเจ้าก็ได้น้ำหลายอยู่มันบ่ตรงปานไหนน่ะนะถ้าถ้าแม่นมันเป็น
ค่ะ
หกจังสี่มันสิเต็มเต็มเบิดเลยทั้งอันนี้เลยน่ะนะ
อืม ก็จักไฟสิปีนเนี่ยเขาก็บ่จักเนาะพ่อเนาะ
เออมันจักตัวใดมันสิปีนเขาก็ว่าใส่นี่ซ้ำนี่มันก็ใส่ได้อยู่เขาก็ว่ามันก็
ใส่ได้อยู่ได้หนูว่า เพราะว่าเลขบ่หลาย
โอ้ยก็ ข้างข้างล่างมันก็มีสี่ก็เรียกพอคือเก่า
ค่ะ
ข้างล่างอันบนมันก็มีสามเห็นบ่แล้วมันก็
ค่ะ แมน
เข้าคือเก่า
แมน
ให้ว่ามันบ่ไก่น่ะนะ
แต่ว่าหกสามสามหกเขาเปลี่ยนเอ่อปีนก็สิเป็นเก้าสามสามเก้า
เป็นเก้าเก้าสามสามเก้ามันก็ได้
หนูว่าอยู่
ตัวได้ผิดพลาดงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ
โอ้เลขคุณพ่อเนี่ยคันปีนนี่เขาเลยตัวนี้
เข้าตัว
สามมีสี่มา
เข้าเลย อืมสี่
หกปีน
เออ
เขาล็อก
เขาลอกตัวเนาะงวดนี้งวดนี้จังที่เข้าเต็มเต็มงวดนี้
ครับ
อ๋อคือว่าไปแต่
กะเต็มๆเนาะครับเนาะ
คือว่าไปแต่ดีใจแท้
เอาก็เต็มตัวตัวปีกายเลขเลขปีใหม่มันก็มาจังสี่เนาะ
อ
อืมแม่น
ื ม
เออเออเลขปีใหม่มันมาเด้มันแปดกับหกอันนั้นติดเบิดเด้อเด้อเลขปีใหม่ปีกายนี่
บ่พ่อ อืม มันครบรอบบ่ฮะจั่งใด
มันครบรอบ
อืม ค่ะ
มันสิรับตอนปีใหม่คนสิได้
ฉลองปีใหม่เนาะครับเนาะ
ฉลองปีใหม่พอปล่อยเลขงวดนี้
ค่ะ
พอมั่นใจคักเติบได้งวดนี้ก็
ค่ะ
วิ่งหกแน่นๆเนาะครับเนาะ
วิ่งหก
ครับอ่ะถูกอยู่ว่าพ่อสำรวจเบิ่งกันนะ
เออ ถูกถูกถูกวิ่งหกงวดนี้เราเฮ็ดให้ชัดเจนจังซี่แหละนี่
ครับ ครับ หันมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนี่ยพ่อ
อ่า
หกแปด และหกห้าวิ่งหก
หกแปดหกห้าวิ่งหก
ครับ ครับ ตัวนี้ฉลองปีใหม่บ่พ่อ
เออสิได้ฉลองปีใหม่
อ๋อมันเคยออกบ่พ่อ
งวดมันเคยออก
อ๋อเด็กเป็นมัน
อืม
เออมันเคยออก
เคยออก ครับ
มันเคยเที่ยวอันใดก็เที่ยว กองนั่นมันเคยเที่ยว
ค่ะ
เอาเลยงวดนี่ทุ่มบ่ได้งวดบางหันก็แก้งวดนี่
ครับ แก้มือเนาะครับเนาะ
อืมแก้มือให้แก้มืองวดนี่
ครับ ให้โชคดีปีใหม่น้ำกันนะ
ค่ะ
ให้โชคดีปีใหม่
พอเนาะ พอได้ฉลอง
อืมพ่อได้สลอง แน่นอนอยู่แล้วล่ะงวดนี่ มันบ่งวดบางหันกับ
ค่ะ
ว่าบ่เข้ากับแม่นมันหักติดไปเบิดทั้งสอง
ครับ
เออถ้าผู้ใดมักเลขแล่นเลขวิ่งมันก็ได้อยู่บนล่างบ่พลาด
บ่พลาดเนาะครับเนาะ
เลขเลขวิ่งก็แน่นอนอยู่เนาะพ่อเนาะ
ครับแน่นอนเด็กวิ่ง ตั้งแต่ศูนย์มาพุ่นเนาะวิ่งศูนย์น่ะก็ออกศูนย์หา
ค่ะ
ครับ
เห็นบ่ล่ะมางวดหลังนี่ก็มาเข่าอีกอะ
แม่น แม่น
เข่าอีกสาม สามงวดแล้วเด้เด็กวิ่ง
เลขวิ่งแน่นอนอยู่ค่ะพ่อ
แน่นอนเลย
ก็ถ้าจับเด็กวิ่งเนี่ยของพ่อน้อมกับเซียนไม้ใส่กันตรงๆเนาะครับเนาะเซียนไม้เพิ่นวิ่งเก่า
เออ เออ อืม น่ะเห็นบ่มันก็หันหัว
<laughs> พ่อน้อมวิ่งสาม
เพิ่นเว้าอยู่
เห็นบ่
ครับ
อืมเขา
ว่าแม่นสองงวดแล้วบอกเขาเป็กใส่กัน
เออ
สองสำนักว่ะ
งวดนี้ก็แน่นอนนี่
ครับ
อืม
แน่นอนทานผู้ใดอันนั้นก็ โตกันนี่ก็มีอยู่ตัวหนึ่งงวดนี่
ครับ
เออตัวกันมันมีอยู่ตัวเด่นมันเลยละสองตัวนี่
อืม อืมตัวใดละพอตัวกัน
ตัวกันนี่แปดห้า
แปดห้า
แปดห้า
เออตัวกันมัน
อ๋อ
เขียนกันไว้นะ
จำไว้เด้อครับเด้อตัวกันพ่อน้อมมาแปดห้านะครับ
เออจำไว้ตัวกันมัน
ให้จดไว้เด้อครับเด้อ
เออเขียนลงใส่
เขียนลงเลย
อ๋อเขียนลงเลยบอกครับ
เออเขียนลง
ข้าเจ้าจัง
กันเนาะครับเนาะอ๋อ
เออตัวกัน
ว่าแม่ข้าเจ้าจะได้แคปหน้าจอไว้
เออ
มันจังสิเห็นชัด
เออ เพื่อว่าเขาเจ้าโบติดตามเกตังเด้อ
เอฟ ซี ติดตามอยู่เลยเนาะพ่อ
โทรมานี่ถามหา
<laughs>
บ่อนเลยคือกัน
คือนั่นไปทายแท้บ่ว่าบ่
คือนั่นมาทายแท้คือนั่นมาทายเขาเจ้าสิจ้องเลยจ้องเบิ่ง ที่ของเฮานี่เลย
ข้าเจ้ามักเลขพ่อหนอมอยู่
หนึ่งเขาเจ้าบ่มากเลขหลายคู
แมน
ตั้งแต่ปะต่อยนี่เขาเคยเฮ็ดเขายังตื่นตัวนี้
เนาะ
เออตื่นทั้งพอแล้วอย่าง
อืม
พอพอเลขออกปล่อยเลยเพิ่นก็เขียนไว้เลยเออโอ้เขาเรียกพ่อหนอมเขาเรียกพ่อหนอมนี่ปะต่อยผู้ปล่อยเลขหลายตัวนี่
โอ้เจ้าคือแม่นแท้บ่ว่าบ่หัน <laughs> โชกันอยู่ว่าติ อาเซียนต่อยเพิ่น
งวดนี้เพิ่นถามแล้ว
เพิ่นได้เลขเพิ่นบ่งวดนี่
หางไผ่
ได้คุยกับเซียนต่อยว่าเพิ่นได้ตัวใด
บ่
บ่โอ้
บ่ เพิ่นหลายตัว
เพิ่นบ่ค่อยปล่อยเนาะ
เพิ่นบ่ใครปล่อยพอนี่มันหน่อยคู่พ่อก็ปล่อย
เออ เอ
ตัวกันนี่
ต้องลงทุนมาหลายนะพอเนาะ
อย่า
ว่ามันลงทุนบ่หลาย
อืม
ถ้า
พ่อที่ว่ายายฝันแม่นแล้วเพิ่นฝันบ่
ถ้าไผบ่กันก็เล่นเล่นสองคู่เทิง
ครับ
อืม
ทานไผกันก็
เออให้ให้กันไว้แปดหาเนาะครับเนาะ
กันไว้ก็ แปดห้ากันไว้
ครับ
อืม
อืม
เป็นตัวกันของคุณพ่อถนอมนะครับเดอแต่ว่าตัวฟันธงมันให้หกแปดและหกห้านะครับ
เออเป็นตัวกัน เออฟันท่งมันสองคู่นั่นล่ะ
ครับ ครับ
อืม
ใส่เรื่อยงวดนี่สิ ให้โชคหมานปีใหม่
ครับ
อืม
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ต้อนรับปีใหม่ งวด
ครับ ให้โชคมันมาน้ำกันนะพอเนาะ
ให้โชคโชคมันหมาน
ครับ
เทิงผู้ปล่อยไปนี่ล่ะผู้ปล่อยไปนี่ก็สิโชคคือกันนั่นล่ะ
ครับ
ให้โศกน้ำกัน
สาธุ
เออ
ผู้ปล่อยกระโศก
พ่อ
เออ
ผู้ให้กระโศกผู้รับกระโศก
เออ
ขอเป็นตัวเลขโชคลาภนะครับเนาะ
เออก็เห็นบ่สันพ่อเว้ากับพ่อเที่ยง
ครับ
ว่า
พอเที่ยงต้องได้กลับมาหาผมแน่นอนเพิ่นยังว่าสาธุออกอีดีเห็นบ่สันออกใจอีดี
<laughs> ครับ
แล้วว่าสิมาอยู่พอดีหนูอันติดธุระแล้วก็เลยบ่ได้มา
เออ เออเห็นบ่สัน
อันงวดหนึ่งสี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออ
หวัดบางยานี่ล่ะอ่า
ออก ออกเออ
ครับ
ค่ะ
ออกใส่อีดีเห็นบ่สัน
ครับ
แม่นความได้อท่านผู้ชมค่ะ
เออ
เอาขอบคุณ
งวดงวดงวดนี่คือกันนี่
ค่ะ
ปีใหม่นี่
ว่า
เจตังต้องเลยมาทายก่อนหมู่เลย
โอ
<laughs> ตอน้แรกต้องแรกมาหาเนาะครับเนาะ
พ่อพ่อต้องเลยลงก่อน เออ พ่อพ่อต้องเลยลงก่อนหมู่แน่นอน
ครับ
ค่ะ
อืม
ดังตึ้งเลยแน่นอนเรียกพ่อ
เอาให้ดังเนาะพอ
ค่ะ
เอาให้ดังเลย
เนาะ ครับ สาธุพอขอเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะพอเนาะ
เอาให้โซ่
ครับผม
ฉลองปีใหม่
ฉลองปีใหม่เจตังก็เอาคือกันเนี่ยเอาไปน้ำจักนิดจักหน่อยเมื่อเช้าอยู่ว่านนี่ไปซื้อลอตเตอรี่เป็นห้าหกเจ็ดคน
เอาเอา ค่ะพ่อ บ่ไปซื้อแล้ว
พอพ่อปล่อยไปเลย
โอ้ซื้อตัวนี้เลยบ่
เอ่อพ่อ
มันซื้อหกแปดหกหานี่บ่พ่อ
พ่อบอกให้รักร้อยเหนียวหนึ่ง
อืม งวดนี้บ่
ครับ
อ๋อหลักร้อยหนึ่ง
หนึ่ง หก หกแปด
หนึ่งหกแปด
เอ่อหนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า ค่ะ
พ่อบอกเขาเจ้าจะว่าเขาเจ้าไปเบิด
เอามา
ไปสืบรถ
อืม
แล้วไปปลาหลายบ่เลยที่พ่อ
ค่ะ
เต็มรถผู้ตัวมาเช่าไปสืบ
ค่ะพ่อ ขอบคุณคุณพ่อหลายๆค่ะคุณพ่อัค่ะให้โชคให้หมานสุกูสุคนเทิงผู้ให้เทิงผู้รับนะคะ
คร บ ครับให้โชคให้หมานสุขสู่ทุกคน ครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สุขโชคมันหมานสุกูสุคนนะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจตังคนผู้ไทยกับคุณพ่อถนอมนะคะถ้าโชคถ้าหมานกะติดตามทางนี่ละพี่น้องค่ะทางเจตังนะคะ ให้โชคให้หมานกับคุณพ่อถนอมนำกันเด้อพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ